กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมา เอาหน้ากากออกซะเนาะพี่น้อง เว้าเรื่องเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องเห็ด ก็ไปเก็บเห็ดมาพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปเก็บเห็ดมา ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ก็นี่แหละ เดี๋ยวก็สิมาเว้าเรื่องว่ามันมีเห็ดอิหยังมั่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องผู้ที่บ่รู้เนาะว่ามีเห็ดอิหยังมั่ง เห็ดอันใดกินได้ แต่ว่าส่วนที่เก็บมานี่ก็กินได้เบิดล่ะพี่น้อง กินได้เบิดครับ แต่ว่าก็สิมาเว้าว่ารสชาติเขาเป็นจั่งใดนะพี่น้อง รสชาติเขาเป็นจั่งใด มันมีชื่อเห็ดอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง เก็บใส่กะต่า เก็บใส่กะต่า ไปตั้งมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ไปตั้งมื้อเช้านี่ ตอนตี 5 พอสิแจ้งนี่แหละ เห็ดกะได้หลายชนิดอยู่พี่น้อง ได้หลายชนิด ได้หลายชนิดอยู่ โอ้ กะมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้อง เลือกให้พี่น้องเบิ่งว่ามีเห็ดอิหยังมั่งเนาะ เริ่มแรกกะ อันนี้เห็ดหน้างัวพี่น้อง เห็ดหน้างัว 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 เห็ดหน้างัวเนาะ ก็จะมีดอกน้อยๆ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะพี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่ เขาก็จะมีดอกน้อย เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมาก็อันนี้เขาเอิ้นเห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอก็จะมีหลายสี นี่ อันนี้ก็แม่นนะพี่น้อง นี่ก็สิแม่น เห็ดกอ ก็อันนี้เห็ดกอนะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเห็ดกอคือกัน แต่ว่ามันออกจะออกสีแหล่ๆ จักหน่อย นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่เห็ดกอ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดนาแลพี่น้อง นี่เอิ้น บางคนก็เอิ้นเห็ดนาแลเนี่ย คนก็เอิ้นเห็ดกอพี่น้อง เห็ดนาแลพี่น้อง พวกนี้ล่ะ ส่วนอันนี้ เห็ดอันนี้ก็สิเว้าเรื่องรสชาติเขาเนาะพี่น้อง พวกนี้จะรสชาติหวานพี่น้อง พวกนี้จะรสชาติหวาน นี่รสชาติหวาน แต่อันนี้จะออกรสชาติจืดหื้น ออกทางหื้นหน่อยนึง หื้นหน่อยนึง นี่คือเห็ดหน้างัวนี่รสชาติเขาจะหื้นหน่อยนึง อันนี้คือเห็ด ส่วนเห็ดข่านี่พี่น้อง ส่วนเห็ดข่านี่สิหื้นนะครับพี่น้อง เห็ดหื้น ส่วนมากแล้ว ถ้าเห็ดมันออกหลายๆ ก็สิบ่ค่อยเก็บเอาพี่น้อง เพราะว่านี่มันหื้น เวลาเราจับเขาแบบนี้แล้วนะ คันเรามาลูบตามหน้าตามหยังเฮานี่ ห้วย ปานฉีดยามึนพุ้นแหล้วพี่น้อง มึนหน้ายวดจวดจวดจวดพุ้นแหล้วพี่น้อง นี่ นี่ก็แม่นพี่น้อง เห็ดข่า เห็ดข่า ก็นี่มันเห็ดข่านะ ส่วนอันนี้คือเห็ดดินพี่น้อง นี่เห็ดดิน นี่เห็ดดิน รสชาติเขาก็หวานพี่น้อง รสชาติเขาจะหวาน เห็ดดินก็จะมีอยู่ นี่ก็จะมีอยู่ เนี่ย เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน ส่วนอันนี้คือเห็ดหน้าเมา นี่พี่น้อง เห็ดหน้าเมา เนี่ย เห็ดหน้าเมา เขาก็จะคล้ายๆ เห็ดตะไคร้ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดตะไคร้พี่น้อง นี่ เห็ดหน้าเมา พวกนี้ก็เห็ดหน้าแหล่เนาะพี่น้อง นี่ก็หลาย มีหลาย นี่ก็เห็ดดินนะพี่น้อง เห็ดดิน ส่วนอันนี้พี่น้อง ส่วนอันนี้เป็นเห็ดคกพี่น้อง นี่เห็ดคก นี่เห็ดคก เห็ดคกนี่จะคล้ายๆ เห็ดยางนะพี่น้อง เห็ดคกจะออกดอกสีเหลืองอ่อนๆ พี่น้อง อันนี้คือเห็ดคกจะคล้ายๆ เห็ดยาง ส่วนเห็ดยางนี่มีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เห็ดหน้าเมาพี่น้อง เห็ดหน้าเมา เห็ดหน้าเมาจะคล้ายเห็ดกอ มันจะคล้ายๆ เห็ดกอ อันนี้คือเห็ดข่าหึ่นพี่น้อง พวกนี้หึ่น แล้วก็จะมี เดี๋ยวจะหาเห็ดยางให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดยาง เห็ดยางก็จะมีเห็ดยาง โอ้ย มุ่นเบิดแล้วเนาะ อันนี้เห็ดคก แม่นเห็ดคก เห็ดยางมันดอกน้อยพี่น้อง มื้อนี้เก็บได้ รู้สึกว่าเก็บได้ดอกน้อยนะ ส่วนอันนี้เห็ดปวกพี่น้อง นี่เห็ดปวก รสชาติเขาก็จะหวานพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็ไปแกงนี่จะบ่ค่อยปานใด ถ้าไปซุปหรือไปป่นนะพี่น้อง นี่สิแซ่บ นี่เห็ดปวกกิกพี่น้อง เห็ดปวกกิกนี่ก็มีหลายชนิดพี่น้อง มีเห็ดปวกไก่น้อย ดอกน้อยกว่านี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกฟานเนี่ยพี่น้อง ก็มีหลายเห็ดปวกเนาะ เห็ด ก็ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเห็ดโคนนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นเห็ดโคนป่าพี่น้อง เห็ดโคนป่า ก็สิมีหลาย มีดอกใหญ่ก็มีพี่น้อง มีดอกใหญ่ นี่พี่น้อง เห็ดปวกคือกันพี่น้อง เห็ดปวก นี่เนาะ หาเห็ดอัน นี่พี่น้อง เจอแล้วพี่น้องนี่ เห็ดยางจะออกลักษณะนี้พี่น้อง ก็เขาจะคนละอย่างกับเห็ดคกนะพี่น้อง นี่ อันนี้คือลักษณะของเห็ดคก นี่คือลักษณะของเห็ดยาง มันจะคนละสีพี่น้อง มันจะต่างกันอยู่พี่น้อง มันจะคนละสี คนละชนิด เห็ดยางนี่คือเขาจะมียางพี่น้อง ยางเขาจะออกหลาย แต่ก็รสชาติเขาก็จะออกฝาดๆ หืนๆ จักหน่อยพี่น้อง นี่แซ่บอยู่ เนี่ยพี่น้อง นี่เขาจะมียาง คือเห็ดพวกนี้กินได้พี่น้อง ท้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ กินได้ มื้อนี้เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดที่เก็บมาก็สิมีรายชื่ออยู่ประมาณนี้พี่น้อง มื้อนี้ ส่วนก็จะมีที่บ่มีก็คือพวกเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งเขา เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งเขา นี่เห็ดข่าพี่น้อง เห็ดข่านี่หึ่นพี่น้อง เอาไปนึ่งกินได้อยู่ รสชาติก็โอเค แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่ยังบ่ทันเว้าถึงคือ นี่คือเห็ดถ่านพี่น้อง นี่เห็ดถ่านเขาจะออกดำๆนะพี่น้อง เวลาเฮาไปแกง ไปนึ่งนี่เขาจะดำเลยพี่น้อง ดำปึ๊ดเลยเด้อพี่น้องนี่เด้อ เห็ดอันนี้นะ นี่เขาจะดำปึ๊ดเลย นี่เห็ดอันนี้ คือเห็ดถ่าน ก็จะมีบ่หลายดอกดอกพี่น้อง มีอยู่ นี่ นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่น นี่คือเห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน ที่เก็บมามื้อนี้ก็กินได้เบิดแล้วพี่น้อง อันใดกินบ่ได้บ่เก็บมาเด้พี่น้อง นี่ นี่เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านก็ออกดำๆ ดำๆแบบนี้ มีเห็ดอีหยังอีกเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เห็ดยางพี่น้อง เห็ดยาง เห็ดยางกับเห็ดคกนี่มันคล้ายๆกันเนาะพี่น้อง คล้ายๆกัน เว้าให้พี่น้องฟังไปแล้วล่ะ เห็ดถ่าน นี่ก็เห็ดยาง เห็ดยางพี่น้อง กินได้เบิดพี่น้องหมู่นี้ ส่วนอันเจ้านี่คือเห็ดข่าพี่น้อง นี่เขาจะหึ่นนะพี่น้อง เขาจะหึ่นคือข่าล่ะพี่น้อง เบิ่งเอารสกิน ข่าเป็นใด รสข่าแก่เป็นใด เขาจะรสชาติเขาจะคล้ายๆกันนะพี่น้องเด้อ อันนี้เห็ดหน้างัว ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละครับ รายชื่อเห็ดที่เก็บมามื้อนี้นะ ก็จะมีอยู่หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง ห้าอย่าง หกอย่าง เจ็ดอย่าง แปดอย่าง เก้าอย่าง 10 อย่าง 11 อย่าง ประมาณ 12 ชนิดพี่น้อง ประมาณ 12 ชนิด รายการเห็ดกะเป็นเห็ดดินนะพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดป่า รายชื่อเห็ดป่าตามบ้านชุมชนอีสาน ภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ก็สิประมาณนี้ กินได้เบิดพี่น้องอยู่นี่ ทั้งนึ่งแกง นึ่งแกง ซุป ป่น ได้เบิด ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ